เป็นสามัญชน คนจนไม่มีนามบัตร ทำงานเงินเดือนจำกัด วุฒิใบประกาศม.3คลองตนอยู่ไว้ ก็เพราะใจได้รักคนงาม สาวทุ่งเข้ากรุงเรียนราม ส่งยิ้มงามเสริมกำลังใจ ความหวังยังไกลแต่ใจก็ยังมีสิทธิ์ หากหัวใจของเธอไม่ปิด รักคงไม่ผิดตรงไหน สู้งานให้สม ช่วยแม่พ่อให้พอสบาย แล้วเร่งสร้างตนเร็วไว ไว้รอร่วมทางคน ดี ปริญญาตรี พี่คงตามน้องไม่ติด จะสร้างปริญญาชีวิต ไว้รอร่วมทางชีวี ขอเพียงสาวราม อย่ามองข้ามเมื่อยามได้ดี เรียนจบปริญญาตรี อย่าลืมพี่ม.3จนจน เป็นสามัญชน ความทนไม่มีจำกัด จะลุยด้วยใจยืนหยัดแม้ยังอยู่ข้างถนน ไอ้หนุ่มม.3จะไม่ทำให้น้องอายคน สาวรามอย่าได้กังวล พี่จะสร้างตนให้น้องภูมิใจ ปริญญาตรี พี่คงตามน้องไม่ติด จะสร้างปริญญาชีวิต ไว้รอร่วมทางชีวี ขอเพียงสาวราม อย่ามองข้ามเมื่อยามได้ดี เรียนจบปริญญาตรี อย่าลืมพี่ม.3จนจน เป็นสามัญชน ความทนไม่มีจำกัด จะลุยด้วยใจยืนหยัดแม้ยังอยู่ข้างถนน ไอ้หนุ่มม.3จะไม่ทำให้น้องอายคน สาวรามอย่าได้กังวล พี่จะสร้างตนให้น้องภูมิใจ